แล้วครูก็จบเพจ
หน้ากลมเป็นลูกบอลแล้วเนี่ยตอนนั้น
กินกินนอนนอนไงเราอะใช่ไหมล่ะ
กินนอนเดินเล่น
เออกินนอนเดินเล่นกันไป
บูลลี่
ตอนนี้ครูก็เหมือนกันลูกครูก็แต่ครูครูรถนะคะ <laughs> ครูรถอ่ะอ่ะขึ้นมาแล้ว
ทำไมครูเหมือนจินตลา
เหมือนอะไรนะ
จินตลา
คืออะไรอ่ะจินตลาภูลาภเหรอลูกนักร้องเหรอแตงโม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 เหรอแตงโมนะ
โอ้ไม่ใช่มันเหมือนมากเลยนะ
บ้าครูแค่ตัดผมสั้นกับมีหน้ามาเฉยๆครูเปิดเถิกก็ได้อะจะได้ไม่เหมือน
อุ๊ย
หายอะเถิกแต่เถิกแต่เถิกน้อยกว่า
อะไร
thank you นะอ่านิดนึง
อุ๊ยแรง
น่ะบูลลี่ออกแล้วออกแล้วกูออกแล้วกูออกแล้วอ่ะกูไม่เรียนแล้ว
เราเล่นเราเล่นเราเล่นอ่ะมาเข้าเรื่องเรียนของเรานะจ๊ะแรงไฟฟ้าหนูไอ้เรื่องเนี้ยมันบางคนบอกว่าครูยังไม่เติบหรอไฟฟ้าครูลืมไปว่ามันอยู่ส่วนข้างหน้าของไอ้นั่นนะลูกการต่อวงจรไฟฟ้าเนี่ยบทที่สามเลยแต่ว่าตอนที่ครูสอนน่ะครูไปสอนสอนการต่อวงจรนะคะเนี่ยครูไปสอนต่อวงจรอันนี้ลืมแรงไฟฟ้าข้างหน้าครูมาเปิดดูอ้าวลืมครูก็เลยย้อนกลับไปนิดนึงนะคะถ้าใครจะอ่านหนูไปอ่านมันจะอยู่ในหน้าหกสิบเก้านะลูกนะเกี่ยวกับเรื่องแรงไฟฟ้าที่เราเรียนกันวันนี้นะจ๊ะอ่ะมาถามก่อนนะจ๊ะดูจากในรูปอันนี้เป็นภาพครูเอาภาพการ์ตูนมานะคะแล้วการ์ตูนเนี่ยมันสื่อว่าหนูดูนะลูกมันเข้าฤดูหนาวเห็นปะมีมีสองคนอยู่นะคะมีพี่กับน้องอยู่แล้ววันนี้อากาศหนาวเข้าฤดูหนาวก็สั่นใหญ่เลยเสร็จแล้วเขาก็อ่าเล่นหมาเล่นเจ้าฟูฟูอะไรของเขาเนี่ยนะคะเรียกมาแล้วก็เคยหวีไหมหวีผมอ่ะหวีหวีขนเขาเรียกหวีขนหวีขนหมาหรือหวีผมตัวเองนั่นแหละและมันทำไมลูกหนูเคยป่ะหน้าหนาวอ่ะเวลาแบบแต่งตัวมาเรียนตอนเช้าหวีผมป๊าบป๊าป๊าบแล้วผมเป็นยังไงคะเคยป่ะผู้ชายอาจจะไม่รู้แต่ผู้หญิงน่าจะประสบนะ
ก็เป็นผมไงโหผมผมก็เป็นผม
ผมปกติเหรอลูก
ผมก็เป็นผมอะ
ปกติ
ก็ปกติ
ตื่นมาหัวหนูก็ฟูปกติครู
ไม่ไม่มันหวีแล้วมีผมติดแอบมีผมอ่ะมันมันติดดูดกับหวีไปปะเคยปะเคยไหมเคยไหมลูกเวลาหวีอ่ะหวีหวีหวีแล้วผมมัน
นึกแป๊บ
สวัสดีครับผมพลเอกประยุทธ์
ชี้ขึ้นตามอ่ะลูก ไอ้นะลูก
อ๋อเคย
เออเคยใช่ป่ะมันต้องมีมั้งอ่ะเราหวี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 เสร็จแล้วพอหวีอ่ะแล้วพอเราดึงหวีขึ้นมาอย่างเงี้ยลูกผมมันมันติดมันแนบมาด้วย
ใช่
แต่หนู
อ๋
เคย
อ่าเคยใช่ไหมเออแต่ผู้ชายผู้ชายหนูอาจจะเอ๊ะทำไมทำผมไม่ติดเพราะหนูผมสั้นอยู่แล้วนะลูกนะมันจะไม่ติดขึ้นมา
ออย่างนี้นี่เอง ผมสั้นไม่ต้องพูด
เออมันจะไม่ติดขึ้นมาแต่ของเราถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะหวีแล้วมันจะติดขึ้นมามันจะดูดขึ้นมาเลยหนูรู้ไหมว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรหรือมันเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เป็นเพราะว่าอะไรวะ
เพราะว่าอะไรลูก
อากาศอะครู
เอออากาศเนี่ยหนูสังเกตถ้ามันเป็นช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงอากาศหนาวอากาศที่มันแห้งๆนะคะช่วงหน้าหน้าร้อนจะไม่เกิดหน้าฝนอากาศชื้นๆจะไม่เกิดส่วนใหญ่จะเกิดในฤดูหนาวที่อากาศมันแห้งไอ้น้ำในอากาศมันไม่ค่อยมีนะลูกนะอ่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรใครรู้บ้างไฟฟ้าอะไรไฟฟ้าอะไร
อืมไฟฟ้าสถิต
ฟ้าอะไรจ๊ะเออ ดีมากค่ะ thank you นะ
ครูง่ายมากเลยนะ
ไฟฟ้าสถิตเคยได้ยินไหมจ๊ะ
มันก็เลยเวลาหน้าก็เลยทำให้เราผิวแห้งใช่ไหมครู
สวัสดีครับผมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ใช่ใช่ใช่ลูก
หุบปากเถอะครูเรียนต่อ
ประยุทธ์ ประยุทธ์ประยุทธ์
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ประยุทธ์นั่งเฉยๆเลยประยุทธ์นะนะ
ครับ
ครูก็เรียกฉันเป็นเพื่อน
<laughs> อันนี้
ลั่น
เลยเนาะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่า
ยังไม่ให้ตังค์เลย
<laughs> เขาเรียกว่าไฟฟ้าการเกิดไฟฟ้าสถิตลูกนะลูกนะมันคือการเกิดเวลาหนูเอามาถูกันนะลูกถูถูถูกันอ่ะมันจะเกิดเขาเรียกว่าขั้วบวกขั้วลบกระแสไฟฟ้ามันจะมีขั้วลูกที่เราเรียนอ่ะเห็นไหมขั้วบวกกับขั้วลบอันนี้ก็เกิดเหมือนกันพอเราถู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 มันมากๆมันเกิดมันเกิดกระแสไฟกระแสไฟฟ้านะคะแล้วมันก็เกิดเป็นขั้วขึ้นมาถ้าขั้วเดียวกันมันจะทำไมลูกถ้าขั้วบวกกับขั้วบวกมาเจอกันมันจะดูดเข้าหากันหรือมันจะผลักออก
พักออกครูมันต้อง
ผักออก
เออถ้าคู่เดียวกันอยู่ด้วยกันไม่ได้ลูกมันจะผลักกันออกเลยนะคะแต่ถ้าคนละขั้วกันบวกกับลบถ้าเอามาใกล้กันมันจะทำไมกัน
คู่บวกกับคู่ลบ
ดูด
เออมันจะดูดกันหนูจำไว้นะลูกนะคะถ้าเป็นขั้วของไฟฟ้านะคะเนี่ยแรงไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็นขั้วเดียวกันมันจะดูดอ่ะถ้าเป็นขั้วเดียวกันมันจะผลักจะเป็นลบกับลบมันก็จะผลักบวกกับบวกมันก็จะผลักแต่ถ้าเป็นบวกกับลบมันจะดูดเข้าหากันนะลูกแสดงว่าเวลาถูไปถูมาเนี่ยมันเกิดแรงไฟฟ้านะคะมันเกิดแรงไฟฟ้าขึ้นมามันเป็นขั้วที่ตรงข้ามกันมันก็เลยทำไมลูกดูดไอ้หวีมันก็เลยไปดูดกับผมอะผมก็จะชี้ขึ้นมาหรือหนูเคยดูพวกไอ้พวกวิทยาศาสตร์ไหมที่มันเป็นลูกกลมๆอะลูกลูกกลมๆแล้ว
หวีทิปแล้วหนึ่ง
เคยครับ
ข้างในมันจะเป็นกระแสไฟแล้วเขาเอามือไปจับอะแล้วผมมันทำไมผมมันชี้ขึ้นมาหนูเคยเห็นไหมลูกเคยเห็นไหม
ฟู เคยครับไอเรื่องมิสเตอร์บีนก็มีอยู่
เคยเนาะ เออนั่นแหละในหนังพวกไซไฟอะวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่มันจะมีนะคะลองไปดูได้นะลูกนะอ่ะมาถึงอันนี้เหมือนกัน
ไอที่ที่มันจับไอ้ลูกกลมๆมาครูแล้วผมฟูอ่ะ
ใช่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 พอไปจับปุ๊บผมชี้นี่เลยผมยาวก็ชี้นะลูกชี้ตั้งขึ้นมาเลยเพราะว่าเขาเขาทำแรงไฟฟ้ามาสูงมันก็เลยแบบชี้ได้แต่ของเราอ่ะมันจะชี้นิดเดียวเพราะว่าบางทีเส้นผมมันหนักมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตกลงนะคะแล้วแต่แรงที่มันมีว่ามันมีมากมีน้อยอ่ะอันนี้เหมือนกันนะคะเป็นภาพที่มีลูกลูกตื่นขึ้นมาเห็นไหมผมฟูผมชี้ขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วไปจับลูกบิดอะลูกพอไปจับลูกบิดปุ๊บแล้วรู้สึกว่ามันมันมันช็อตอะทั้งที่มันไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้านะแต่มันช็อตพอมันช็อตปุ๊บไอเด็กคนนี้มันก็เลยเอ๊ะทำไมที่ปลั๊กเราอะที่อ่าประตูเรามันก็มีปลั๊กอะแล้วไฟฟ้ามันรั่วหรอทำไมเรารู้สึกว่าเหมือนไฟฟ้าดูดนะคะอ่าอันนี้ก็เหมือนกันหนูเคยเดินเสียดสีกับเพื่อนไหมคะแล้วรู้สึกแบบมันแป๊บอะเคยไหมเดินชนเพื่อนแล้วมันรู้สึกว่าแป๊บอะแล้วเราก็สะดุ้งอะ
เคยครับ
ไม่
เคยไหมลูก
ครูผม
ไม่
จ๋า
จะผมจะเป็นเวลาที่แบบ
ไม่ไม่ไม่เคยเดินชนเพื่อนมีแต่ถีบเพื่อนนะครู
เคยจะถีบเพื่อนอันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นคือแรงผลักอย่างหนึ่งที่เราเกิดการเกลียดเพื่อน แล้วเราก็ถีบไป
อันนั้นเจ็บมาก
มันคนมันคนละแรงผลักกันแล้วลูกนะ อันนี้เหมือนกันลูกก็คือมันจะเกิดหนูสังเกตนะ
อ๋อ
มันจะเกิดในฤดูหนาว หรืออากาศที่มันแห้งๆอ่ะลูก อากาศที่มันไม่มีความชื้นในในในอากาศเยอะอะนะคะ มันจะเกิดประจุอันเนี้ยได้ง่ายบางทีหนูไปเดินเสียดสีกับเพื่อนอ่ะแค่ขนนะลูกขนอ่ะขนมันถูกันอ่ะ เรารู้สึกแบบมันจี๊ดขึ้นมาเหมือนแบบเหมือนไฟฟ้าจี๊ดขึ้นมาเหมือนเอาไฟฟ้ามาช็อตเรานิดนึงอ่ะแต่ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะแต่มันตกใจแล้วมันจะสะดุ้งครูก็เป็นบ่อย
ขนลุกเหรอ ขนลุกเหรอครู
นะคะ ฮะ
ขนลุกเหรอ
มันไม่ได้ขนลุกลูกแต่เหมือนขนน่ะ มันเสียดสีกันพอมันเสียดสีกันปุ๊บอะมันเกิดประจุ แล้วเสร็จแล้วมันมันมันแบบมันแป๊บแป๊บอะค่ะ มันแป๊บแป๊บอะหรืออีกอย่างหนึ่งตอนเด็กครูชอบเล่นหนูเคยเปิดทีวีป่ะพอเปิดทีวีพอปิดปุ๊บอะ
อุ้ยอุ้ยเป็นว่ะ
ทีวีอะแล้วครูเอาขนแขนอะไปแนบกับหน้าจออะแล้วมัน
เฮ้ยมันมันมันจะตั้งมันจะตั้ง
ใช่หนูเล่นหนูทำหนูท
ใช่ใช่เอ อ นั่นแหละเหมือนกัน
บ่อยด้วยแหละ
ตอนเด็กครูก็ชอบเล่นพอครูปิดทีวีเสร็จปุ๊บอะมันจะครูจะเอาขนตัวเองอะไปแนบกับหน้าจอแล้วมันจะดูด
มันจะรู้สึกแบบแปลกๆอ่ะ
เออ นั่นแหละ แล้วมันก็จะดังเป๊ะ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 แล้วมันก็จะดูดขนเรานั่นแหละลูกเหมือนกันครูชอบเล่นตอนเด็กอะเอาไปถูถูถู
ำใช่หนูชอบมากเลยอ่ะ
อ่านั่นแหละ นั่นแหละ แล้วขนเราก็จะตั้งเดขึ้นมา อันนั้นแหละลูกไฟฟ้าสถิต เออ นะฮะคล้ายๆกันเลย อ่ะหนูมาดูแรงไฟฟ้านะคะ ว่าแรงไฟฟ้ามันคืออะไรที่ครูอธิบายไปนั่นแหละแต่ลูกครูอันนี้ลงกับครูไม่เห็น อ่ะเขาบอกว่าแรงไฟฟ้าอ่ะหนูดูนะ ส่วนใหญ่มันจะเกิดในฤดูหนาว อากาศเย็นๆหรืออากาศที่มันแห้งเห็นไหมลูกเขาบอกว่าบางครั้งถ้าเราสังเกต เห็นเสื้อผ้าของเราอ่ะ เวลาเราสวมบางทีอ่ะกางเกงวอร์มใครเคยใส่กางเกงวอร์มที่เป็นผ้าร่มบ้าง
ผม
หนู
อ่ะพอใส่มันมีบางวันอ่ะ
หนูใส่
ที่แบบมันแนบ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 แบบแนบติดติดไอ้นี่เราเลยอ่ะ ติดเนื้อเราเลยอ่ะ
ไข่
อ่ะติด <laughs> คนละอย่างกันโลกนะคะ มันจะแนบติดเลยบางทีมันติดเนื้อเราเลย
ยังไง
เพราะว่ามันมันเกิดมันเกิดแรงไฟฟ้าแล้วมันขั้วคนละขั้วกันมันเลยดูดดูดแนบเนื้อกับกับเนื้อเราอ่ะดูหรือหวีผมใช่ไหมแล้วผมติดขึ้นมานะคะ อันนี้แหละเขาจะเรียกว่าแรงไฟฟ้า ซึ่งมันจะมีด้วยกันสองอย่างก็คือแรงดูดที่ครูบอกไป ถ้าเป็นคนละขั้วนะคะ กับแรงผลักที่มันจะเป็นขั้วเดียวกันนะลูกนะ อันนี้คือแรงไฟฟ้านะจ๊ะอ่ะต่อของเรานะคะเขาบอกมาว่านี่เห็นปะนี่ในรูปในรูปจะมีแรงประจุอยู่นะคะ อันนี้ในรูปเนี่ยเขาลองเอา ถ้าใครมีอุปกรณ์เนาะนะคะ ถ้าหนูลองมีอุปกรณ์นะมีลูกโป่งหรือมีผ้ามาลองถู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 อะค่ะ หรือเป่าลูกโป่งแล้วเอามาถูกับเสื้อก็ได้ ถูถูกับเสื้อเราก็ได้ แล้วเราเอาไปจี้ผมอะค่ะ แล้วผมมันจะโด่ขึ้นมา ถ้าใครมีนะลองได้นะลูกนะนะคะ ต้องเป็นวัสดุนั้นต้องเป็นวัสดุที่แห้งด้วยนะลูกไม่ใช่เปียกน้ำถ้าเปียกน้ำประจุจะไม่เกิดเลย ต้องเป็นวัสดุที่แห้ง และส่วนใหญ่จะเป็นฉนวนไฟฟ้า นะคะ ฉนวนไฟฟ้าจะติดได้ดีกว่าที่มันเป็นตัวนำฉนวนไฟฟ้ามีอะไรบ้าง ยาง ผ้า อ่าพลาสติกอ่าพวกนี้ลูกหนูเอาถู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 กันเอาท่อแป๊บก็ได้ถูถูถูกับผ้าแล้วก็ลองเอาเศษกระดาษฉีกๆเป็นเส้นเล็กๆอ่ะแล้วลองเอาไปจี้อ่ะกระดาษจะติดขึ้นมาแบบนี้เลยนะลูกนะนะคะลองได้นะลูกเห็นป่ะเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่จะเกิดส่วนใหญ่แรงไฟฟ้าอันนี้จะเกิดเข้าอ่ากับวัตถุที่เป็นฉนวนนะลูกนะเนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นขั้วเดียวกันก็จะดูดกันนะคะถ้าต่างขั้วกันอันนี้ขั้วเดียวกันนะอ่าเนี่ยขั้วเดียวกันจะดูดกันถ้าต่างขั้วกันเนี่ยมันก็จะผลักกันนะคะแต่ไอ้ประจุที่เกิดขึ้นมามันเกิดทั้งบวกทั้งลบนะลูกทั้งสองอัน
โอ้
แล้วมันก็จะดูดกันนะคะแต่ว่าถ้าอย่างเช่นถูถูไปมาถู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 ไปไอ้ตรงลูกโป่งมันมีประจุลบมากกว่าอันนี้มีประจุลบเหมือนกันเยอะกว่ามันก็จะผลักกันแต่ว่าถ้าเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วอ่ะประจุมันมีเท่าเท่ากันนะลูกมันก็จะดูดกันนะลูกนะมีทั้งบวกทั้งลบ
เติมเน็ตครับ
อ่าอ่าอันนี้เป็นรูปอ่านะคะเนี่ยที่เห็นนะคะเนี่ยมันจะชี้แบบนี้เลยนะคะแรงไฟฟ้าเกิดได้เองตามธรรมชาตินะลูกนะคะอันนี้คือไฟฟ้าสถิตที่ครูบอกที่อธิบายที่แบบเดินเฉียดกันแล้วแป๊บอ่าหรือว่าเอามาถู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 แล้วมันผมมันชี้ขึ้นนะคะเขาเรียกว่าไฟฟ้าสถิตมันเป็นแรงที่สามารถเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติเกิดจากอะไรเกิดจากที่วัตถุมันมาถูหรือมันเสียดเสียดสีกันนะคะแล้วมันก็จะนี่อย่างภาพเนี่ยเห็นปะผมชี้ตั้งเลยนะคะเกิดในอากาศที่เย็น
โอ้โห
เหมือนน้ำเลยอะ
นะนี่เอาลูกโป่งที่ครูบอกว่าหนูถ้าใครมีลูกโป่งนะหนูเอาลูกโป่งมาถูหัวตัวเองถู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 เยอะๆนะไม่ใช่ถูสองสามรอบนะลูกถูเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วก็ลองลอง
ผ้าก็ทำได้อะครู
ยก ใช่ค่ะผ้าก็ทำได้ลูกถ้าถ้าในห้องนะที่ให้เรียนอ่ะมันจะมีผ้าอันหนึ่งที่มันเขาเรียกว่าผ้าสักหลาดมันจะมันจะหยาบๆหน่อยถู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 มันนะคะแล้วก็ อ่าถูกับไม้บรรทัดก็ได้เอามาถูถูถูกับไม้บรรทัดอ่ะเสร็จแล้วก็ฉีกกระดาษเป็นเส้นอันเล็กๆอะค่ะแล้วเอาไปไปไปจี้อ่ะแล้วมันจะดูดกระดาษติดมาด้วยนะคะถ้าหนูมีอุปกรณ์ที่บ้านหนูลองได้นะลูกนะนะคะถ้าเป็นในห้องเรียนเราก็ได้ทำแล้วแหละ <laughs> อ่า อะไรลูกใครร้องเพลงอะไรใครร้อง
อะไรของมึงไอ้ต้า
<laughs> ใครร้องเพลงอะไรใครร้องเพลงอะไรนะจ๊ะอ่ะหนูมาดูอันนี้นะคะปัจจัยมันมีหลายอย่างที่ทำให้เกิดเมาแล้วใช่ไหมลูกอย่าดื่มเยอะก็บอกแล้วน้ำอ่ะน้ำอ่ะเอออย่าดื่ม
ไอ้ต้าเมา
อะไรวะ
เยอะ อืม
งง
<laughs> อ่ะมาดู
งง
งงกับครูมะนาว
ปัจจัย งูคุมะนาวเหรอลูก <laughs> ปัจจัยนะคะที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าหรือไอ้เกิดไฟฟ้าสถิตเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างหนูดูนะลูกนะนะคะไม่ใช่ว่ามันจะเกิดได้ตลอดที่ครูบอกอะนะคะอ่ะมาดูอันแรกคือความชื้นเห็นปะถ้าความชื้นเยอะหนูค่ะความชื้นสูงจะไม่ค่อยเกิด ถ้ามันมีไอน้ำในอากาศเยอะอะค่ะอากาศมันชื้นอะมันจะทำให้ประจุนั้นอะเกิดขึ้นได้ยากนะคะต้องเป็นอากาศที่แห้ง นะคะแห้งหรือเย็นก็คือช่วงฤดูหนาวนั่นแหละนะคะต่อมาคือประเภทของ วัสดุ ไอ้ประเภทเนี้ยนะคะ ที่ครูบอกถ้ามันเป็นฉนวน มันจะเกิดขึ้นได้ง่าย เช่นพลาสติกยางแก้ว แต่ถ้ามันเป็นตัวนำเกิดขึ้นยากลูกเนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ยฉนวนพลาสติก แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยเหล็ก อันเนี้ยจะเกิดขึ้นยากยากกว่านะคะ ถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมได้ลูกแต่อาจจะยากกว่านะลูกอ่ะต่อมาคือระยะเวลาครั้งในการถู ถ้าเราถูน้อยอ่ะสองสามครั้งอ่ะแล้วไปจี้ไม่ดูดหรอกลูกที่ครูบอกมันต้องถูเยอะๆพอถูเยอะๆอ่ะแรงไฟฟ้าก็จะเกิดมากแล้วมันก็จะดูดกันได้นะคะ อันนี้คือปัจจัยที่ทำให้เกิดไฟฟ้าอ่าแรงไฟฟ้านะนะคะ ต่อมาอ่าหนูมาดูอันนี้ลูก มาถึงคำถามของเราแล้วแหละ ตอบช่วยกันตอบนะ แต่หนูยังไม่ต้องเขียนไปนะลูกเดี๋ยวครูจะส่งไฟล์ให้นะคะอ่ะมาดูอันแรกเลยเขาบอกว่าแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้ามีด้วยกันกี่แรง กี่แรงคะ
กูพูดอะไร
กี่แรงนะแรงไฟฟ้า
สอง
เออสองแรงสองแรงนั้นคือแรงอะไรกับแรงอะไร
แรงแรงบวกกับแรงลบ
แรง อันนั้นประจุลูกประจุบวกกับประจุลบ แต่แรงที่เกิดขึ้นมันคือแรงอะไรกับแรงอะไรอ่ะครูใบ้เนี่ยเห็นรูปครูไหม
แรงดูดกับแรงเอ้ยอะไรวะ
แรง เออนั่นแหละมาแล้วมาแล้ว
ดูดกับ
ดูดกับอะไรล่ะเนี่ย
ดูดกับดับ
อะไรนะ
ดูดกับผัก
ดูดกับผัก
เออ แรงดูดกับแรงผลัก
อะไรคือ กูพูดก่อนน่ะ
ถูกต้อง เออถูกถูกคนตอบมาถูกแรงดูดก็คือขั้วแอบประจุจะเป็นประจุเดียวกันหรือโคลาประจุ แรงดูดอะ
คนละ
คนละใช่ไหมอ่าถ้าเป็นแรงดูดมันจะคนละประจุกัน มันจะดูดเข้าหากันก็คือบวกกับลบ มันจะดูดกัน แต่ถ้าเป็นแรงผลักปุ๊บก็คือข้างนี้เป็นบวก ข้างนี้ก็เป็นบวก มันจะผลักกัน หรือข้างนี้เป็นลบ ข้างนี้เป็นลบ มันก็จะผลักกันนะคะ อ่านี่คือข้อที่หนึ่งต่อมาข้อที่สองเขาบอกว่าไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นจากเราเอาอะไรมาทำไมกัน
เอามือมาถูกันหรือว่าเอาของทุกสิ่งมา
เออเอาวัตถุอ่าใช่ใช่เกิดจากเอาวัตถุต่างๆ เอามาขัดถูกัน มันเลยเกิดเกิดการถ่ายเทประจุลูกถ่ายเทประจุก็คือเนี่ยมันเอามาชนกัน ประจุบวกก็ไปหาประจุลบประจุลบก็ไปหาประจุบวกนะคะ มันก็จะเกิดแล้วแต่ว่าจะเกิดเป็นแรงผลักหรือแรงดูดเขาเรียกว่าการถ่ายเทประจุนะลูกนะ อ่า นี่คือคำตอบ เกิดจากการนำเอาวัตถุมาขัดถูกันทำให้เกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้าทำให้เกิดแรงดูดหรือแรงผลักนะคะ ที่บอกเนาะ อ่าโอเค ต่อมา อ่ะสามนักเรียนคิดว่าแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นได้กับวัตถุทุกชนิดหรือไม่ ทุกชนิดไหมเกิดขึ้นได้กับวัตถุทุกชนิดไหมทุกชนิดไหมลูก ตอบเร็ว ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ไม่ครับ
เกิดขึ้นกับวัตถุชนิดไหมลูก
ไม่ค่ะ
มาเออ ไม่ที่ครูบอกนะคะ ส่วนใหญ่อ่ะ มันจะเกิดขึ้นกับวัตถุที่เป็นฉนวนหรือตัวนำ
ตัวนำไฟฟ้า
เกิดขึ้นกับฉนวนหรือตัวนำถ้าเป็นฉนวนก็จะเป็นพวกพลาสติกแก้วยาง ถ้าเป็นตัวนำก็จะเป็นพวกเหล็กต่างๆ
เหรอ
มันจะเกิดขึ้นกับอะไรลูก
ตัวน
เอออะ
ตัว
อะไรวะ
ฉนวน
ฉนวน เออ เกิดขึ้นกับหนูจำไว้นะลูก
บอก
ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นกับวัตถุที่เป็นฉนวนลูก พลาสติกอ่ะหวีของเราเนี่ยพลาสติกเนี้ยนะคะ หรือท่อ พี วี ซี นะคะ หรืออ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ แก้วนะคะ แก้ว เพราะหนูเห็นหนูเห็นทีวีบอกครูก็ทีวีที่เราไปดูดอ่ะไอ้ตรงหน้าจอมันเป็นเหล็กไม่ใช่หรอ มันเป็นอะไรลูก มันเป็นแก้วนะ หน้าจออ่ะ หน้าจอทีวีที่หนูเอาเอาแขนไปแนบแล้ว แล้วมันดึงขนเราอ่ะ หน้าจอมันทำมาจากแก้วนะคะ มันไม่ทำมาจากเหล็กเหล็กเหล็กคือไอ้ตัวข้างๆตัวข้างในมั้น
โอ
อันนั้นน่ะเราไปจับไม่ดูดนะคะ แต่ถ้าดูดก็คือไฟรั่วอย่างเดียวเลยอย่างนั้นอ่ะนะคะอ่ะเฉลยนะคะ
แล้ว
ก็คือแรงไฟฟ้าไม่สามารถเกิดได้กับทุกชนิด ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับวัตถุที่ทำมาจากพลาสติกแก้วยางนะคะอ่ะนั่นแหละนะลูกนะอ่ะต่อมาสี่ ปัจจัยใดบ้างที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าปัจจัยเมื่อกี้ครูพูดมาอยู่สามข้อใครจำได้บ้าง
ฉนวนเหรอแล้วก็
อะไรบ้างนะอ่ะมีคนบอกว่าประเภทใช่ป่ะประเภทของวัตถุใช่ป่ะฉนวนคือประเภทอ่ะถูกแล้วอะไรอีกเหลืออีกสองอัน
ฉนวน อืม แรงดึงดูด
ไม่ไม่ไม่อะไรอะไรในอากาศนะอะไรในอากาศ
ปิดไว้
ความอะไรความอะไร
แต่มั่ว
ที่ครูบอกว่าถ้ามีอันนี้มากอ่ะจะเกิดแรงได้น้อยอ่ะความอะไรลูกความอะไรในอากาศ
ความดัน
ไม่ใช่ความดัน
ใครเป็นความ
<laughs> ไม่ใช่ความดัน
ฉนวนเหรอ
ดันอะ
ความอะไรลูก
ฉนวน
ความอะไร <laughs>
ความวนเหรอวน
ความ ไม่ความวน <laughs> ไม่ใช่ลูก
ความดันอากาศอะ
ส่วนใหญ่ไอ้ความเนี้ยมันจะเกิดในไอ้ที่ตอนที่ฝนมันใกล้จะตกอ่ะ
เอ่อ
ความอะไร ความอะไร
มวลเหรอ
ไม่ใช่มวลเราจะรู้สึกว่าอุ้ยมันเหนียวตัวเหนียวเหนอะหนะตัวก่อนที่แบบว่าฝนจะตกใช่ไหมไม่ใช่เหงื่อสิความอะไร
เหงื่อ เหงื่อ
<laughs> ชอช้างชอช้าง
ความร้อน
ความอะไรชอช้างเออเนี่ยใบมันจะใบไงแล้วแหละใบ
ความชื้น
ความชื้น
แบบนี้เฉลยดีกว่า
อะไรหนูคืออะไรอ่ะ
นะคะ ใบแบบนี้ก็เฉลยเถอะนะคะเกิดก็คือความชื้นของวัตถุที่เขาบอกถ้าความชื้นมากมันจะเกิดการถ่ายเทได้น้อยถ่ายเทของประจุอ่ะมันต้องความชื้นน้อยๆลูกก็คือในหน้าหนาวอ่ะความชื้นมันจะไม่ค่อยมีแต่อย่างเช่นหน้าฝนอย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกแบบเหนียวตัวและโอเคฝนใกล้ตกแน่นอนรออากาศร้อนแล้วเราเหนียวตัวอากาศมันชื้นเยอะอันเนี้ยไม่เกิดลูกนะคะจะไม่เกิดนะคะอ่ะ
ทำไมไม่มีใครตอบเลย
อันที่สามอ่ะอันแรกความชื้นไปแล้วนะอันที่สองก็คือประเภทของวัตถุอันที่สามคืออะไรลูก จำนวนของการอะไร จำนวนของการอะไร นี่ไปมันจะไปไงนะ
วัตถุ
การอะไรลูก
จำนวนของการวัตถุ
เราเอาวัตถุมาทำไมกัน
มาถูกกัน
เอ
ถูมาถู
อนะคะเกิดขึ้นระยะเวลาจำนวนครั้งที่หนูเอาวัตถุมาถูกันที่ครูบอกว่าถ้าหนูเอาพลาสติกมาเอาหวีมา
มาถู แม่หนูตอบก่อน
เออเอาลูกโป่งมาถูผมสองสามครั้งอะถามว่ามันจะชี้ขึ้นไหมล่ะมันไม่ชี้หรอกเราต้องถูในอ่าจำนวนครั้งที่มันเยอะๆลูกนะคะทำให้เกิด
เป็นร้อย
เขาเรียกว่าการถ่ายเทของประจุให้เยอะขึ้นนะลูกนะแล้วมันก็จะสามารถดึงขึ้นมาได้ผมเราก็จะชี้แต่ถ้าถูครั้งหนึ่งสองครั้งยังไงก็ไม่ขึ้นนะจ๊ะ
ฟ้าร้องไหม
นะ อ่ะต่อมาหนูจ๋า
ถูถูแล้วผมก็
ห้า หน้าแรก หน้าแรกเราจะเราจะครบแล้วนะ มีห้าข้อ เขาบอกว่าในช่วง โอ้โหเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เอง ในช่วงฤดูใดที่ร่างกายของเราจะเกิดแรงไฟฟ้าบ่อยที่สุด
นะ
ฤดู
คือหนาว
หนาว
เออ ฤดูหนาว ถ้าตอบไม่ได้นะจ๊ะ เอาหัวเขกพื้นไปคนละยี่สิบครั้งปฏิบัตินะ <laughs> อันนี้นะก็คือเกิดขึ้นในฤดูหนาวเพราะอะไรลูก อุ้ยเหลือสิบนาทีเหลือสิบนาทีอ่ะเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะหน้าหนาวความชื้นในอากาศมาทำไมลูก
อากาศมันชื้น แห้งแห้ง
มันมันชื้นมันมันแห้งมันแห้งมันมันมัน
มันแห้ง
เออมันแห้งความชื้นในอากาศมันน้อยใช่ไหมเออนะคะเพราะความชื้นในอากาศมันน้อย
มันมันมัน
มันก็เลยเกิดการถ่ายเทของประจุได้ง่ายขึ้น โอเคนะ
ทำไมพอดีครับ
อ่ะไปอย่างไวลูกขึ้นมาว่าเหลือเวลาอีกสิบนาที อันนี้นะคะ หน้าที่สองของวันที่ยี่สิบนะจ๊ะอ่ะมาปรึ๊บนะคะอุ้ยตอนแรกคุณมีคลิปวิดีโอมาให้ดูด้วยแหละ แต่ว่าดูไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวครูส่งคลิปแยกไปให้ดูเนาะ
ไอ้ปั๊บนี่ว่า
อันนี้ทำคลิปมาให้ดูคลิปวิดีโอ อันนี้ลูกที่เขาเกิดแบบทดลองไฟฟ้าสถิตอะ ดูคลิปไหมแล้วก็ไอ้คำตอบสามอันเดี๋ยวหนูไปดูในสไลด์เอาไหมล่ะหรือยังไงหรือจะดูหรือจะดูคำตอบแต่ว่าคลิปไปดูใน
โอเคครู
ที่ครูส่งให้ใหม่
เอาอะไรดีโหดเลย
จะดูจะดูคลิปหรือดู <laughs> เอาคำตอบก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวครูส่งไปในกลุ่มหนูก็ไปไปเปิดดูเอาเนาะนะคะอันเนี้ย
โอ้
ถ้าถ้าให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวครูตอบก่อนถ้าตอบถ้าตอบถูกแล้วเดี๋ยวครูจะ วาย แค่เนี้ยอันนี้เป็นคลิป ครูกอให้ไม่ได้
โอ้โหกระตุกมากกระตุกมาก
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ดูอ่ะเดี๋ยวส่งให้ดูเนาะนะคะเดี๋ยวส่งให้ดูในกลุ่มอันนั้นคือเขาทดลองก็คือที่ครูบอกอ่ะเอาท่อแป๊บมาถูกับมาอ่าถูกับผ้าเสร็จแล้วเอาไปจี้ที่โฟมแล้วมันจะดูดขึ้นอ่ะมันจะเป็นการทดลองแบบเนี้ยนะคะหรือเอาลูกโป่งมาถูกับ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 ผมอ่ะแบบเนี้ยนะคะเดี๋ยวครูส่งให้ดูในกลุ่มเนาะอ่ะอันนี้คือที่อธิบายไปแล้วถ้าประจุเหมือนกันจะผลักกันเห็นไหมคะบวกกับบวกลูกศรชี้ออกไปก็คือผลักลบกับลบชี้ออกไปก็คือผลักอันอันที่สามบวกกับลบ
กระตุกกระตุก เด็ด
ชี้เข้าหากันก็คือดูดนะคะอ่ะมาดูอันนี้นะคะอันนี้หน้าหน้าของวันที่ยี่สิบนะลูกนะเขาบอกว่าถ้านำวัตถุสองชนิดนะคะที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าเข้ามาหากันจะเกิดสิ่งใดกับวัตถุทั้งสองชนิด จะเกิดอะไรขึ้นลูก ถ้านำวัตถุสองชนิดกันที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าก็คือมีประจุลบและประจุบวกนั่นแหละคำว่าไม่เป็นกลางทางไฟฟ้านะคะจะเกิดสิ่งใดกับวัตถุทั้งสองชนิด จะเกิดอะไรขึ้นมาลูก มันจะเกิด เกิดอะไร เขาเรียกว่าเกิดอะไรลูก <laughs> เขาเรียกว่าเกิดแรงประจุไฟฟ้านั่นแหละนะคะไม่เป็นกลางก็คือมันมีบวกและมีลบอ่ะถ้าเอาทั้งสองอันมาเข้าหากันก็คือเกิดแรงไฟฟ้าแล้วแต่ว่ามันจะผลักกันหรือมันจะดูดกันนะคะอันนี้นะถ้าประจุไฟฟ้าต่างกันก็จะเข้าหากันเนาะถ้าประจุไฟฟ้าเดียวกันก็จะผลักกันนะคะอันนี้คือคำตอบนะคะเห็นปะจะเกิดแรงระหว่างประจุไฟฟ้าขึ้นโดยวัตถุชนิดเดียวกันก็จะผลักกันถ้าต่างชนิดกันก็จะดูดกันนะคะเขาเรียกว่าไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าบางคนบอกครูแล้วไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าคืออะไร ไม่เป็นกลางก็คือมันมันเกิดประจุไฟฟ้านั่นแหละ มีขั้วบวกนะคะ มีประจุบวกหรือมีประจุลบเกิดขึ้นนะคะอ่ะต่อมาข้อที่สองลูกข้อที่สองนะจ๊ะถ้านำผ้าแห้งอ่ามาถูกับหวีที่คุณมีวิดีโอให้ดูอ่ะเพราะว่ามันจะเข้ามาสู่คำตอบไอ้พวกนี้แหละนะคะอ่ะนำผ้าแห้งมาถูกับหวีแล้วหวีนั้นเอาเข้าใกล้ผม นักเรียนคิดว่าจะเกิดสิ่งใดเกิดขึ้นกับผมลูก ผมเราจะทำไมจ๊ะ ผมเราจะทำไม
จะติดกับหวี
เออนะคะ ก็คือเราเอาถ้าเราเอาผ้าแห้งมาถูกับหวีนะคะ แล้วเสร็จแล้วเอาหวีเข้าใกล้ผมเนี่ย มันก็จะเกิดเส้นผมแล้วก็จะลอยติดกับหวีไปนะคะ อ่าอันนี้คำตอบที่ตอบสั้นๆก็ได้นะ แต่นี่คือเนื่องจากก็คือเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเนื่องจากพอผ้าแห้งถูกับหวีปุ๊บมันจะเกิดประจุเกิดการแลกเปลี่ยนประจุกันนะคะ แล้วก็หวีมันก็เลยติดกับเส้นผมไปนะคะ อ่ามาไปอย่างไวเดี๋ยวหนูไปดูในไฟล์เอาได้เนาะนะคะ ต่อมาสามนะคะ ถ้าบ้านของนักเรียนมีขนแมวกระจายอยู่ตามพื้น นักเรียนจะสามารถนำความรู้เกี่ยวกับผลของแรงมาประยุกต์ใช้ได้อย่างไร กวาดกวาดถ้าขนแมวใช่ไหมลูกคะถ้าใครเลี้ยงแมวจะรู้ ถ้ากวาดมันก็จะทำไมฟุ้งใช่ป่ะฟุ้งบินไอ้ลอยเข้าจมูกเราเราก็จะเป็นไอ้นี่แหละภูมิแพ้นะคะ ถ้าหนูเรียนเรื่องประจุไฟฟ้ามาอย่างเงี้ยหนูจะแก้ด้วยวิธีอะไร ในการกำจัดขนแมว จะดูดขนแมวยังไงบ้าง
ใช้เทปแปะแปะแปะ
อ่ะเอาไปแปะใช้เทป
ใช้เทปแปะแปะแปะ
เอาความรู้เอาเอาความรู้เรื่องไฟฟ้าด้วย อันนี้เราก็ใช้ใช่ไหมเป็นวิธีเราใช้ได้นะคะ ถ้าบางคนบอกเอาครูก็เอาเครื่องดูดฝุ่นสิ อันนี้มันไม่เกี่ยวกับแรงไฟฟ้าไง ถ้าหนูเรียนเรื่องแรงไฟฟ้ามาแล้ว หนูจะใช้ยังไง จะใช้ยังไงดี ที่จะแบบว่าดูดขนแมวขึ้นมา โดยที่เราเรียนเรื่องนี้มา เราจะเอายังไงดี เอาอะไรมาทำอะไรดี
เอาพลาสติกไปถูกับผ้าครู
เออ อ่ะ บอกอ่ะเบียร์บอกเอาพลาสติกมาถูกับผ้าแล้วก็เอาไปจี้ใช่ไหมขนแมวก็จะทำไม ติดขึ้นมา เอออันวิธีนี้ก็ได้ลูก หรือใครบอกหนูไม่เอาพลาสติกหนูเอาลูกโป่งแล้วกันอ่ะแล้วแต่หนูเอาลูกโป่งไปถูกับผ้า เสร็จแล้วหนูก็เอาลูกโป่งจี้ไปใกล้ขนแมว ขนแมวมันก็จะดูดติดขึ้นมานะคะ อันเนี้ยเป็นการประยุกต์ลูกประยุกต์เอาเรื่องวิธีแรงไฟฟ้าเอามาใช้นะคะ แต่บางคนบอกครูหนูไม่ประยุกต์อ่ะหนูใช้เครื่องดูดฝุ่นเลยค่ะ ดูดเลยจ้าอะไรเงี้ยนะคะ แต่มันไม่เกี่ยวกับแรงไฟฟ้าไงนะคะ อ่ะอันนี้เฉลยนะ
เอากระจกตีหัวตัวเอง
ฮะ
เอากระจกตีหัวตัวเอง
เอากระจกตีหัวตัวเองหัวก็แตกนะคะ แล้วก็ไม่ได้เก็บขนแมวด้วย <laughs> นะอ่ะในตัวอย่างนี้คือนำผ้าแห้งมาถูกับลูกโป่งแล้วเอาไปเข้าใกล้กับขนแมว แล้วขนแมวก็จะติดมากับลูกโป่งอ่ะแบบนั้นนะคะ ตอนนี้หนูจ๋าเวลาเหลือสี่นาทีเดี๋ยวครูย้อนย้อนกลับไปให้หนูดูคลิปแป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะคลิปเดี๋ยวมา
ของหนูมันกระตุกอะครู
อ้าว มันกระตุกเหรอ มันไม่เล่นเหรอลูก เล่นไหม
ใช่
อ้าว แล้วครูกดแล้วมันก็ไม่เล่นให้ด้วย
หลายนาทีเลยกว่าจะมา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อุ้ยมีเสียงอะไรวิววิววิวนั่นคือเสียงอะไรลูก
ซื้อคอมใหม่
ไม่เห็นอะไรเลยอะ
ที่หนูเปิดครูที่
เห็นอะไรหนูเห็นอะไรไหมลูก เห็นไหมเห็นคลิปไหม
แต่ความสะดุด
แต่
ไม่เห็นอะไรเลย
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรเลยจริง
โทรศัพท์มั้ง
โอเค น่าจะดูไม่ได้แล้วแหละถ้างั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวครูลองสิ้นสุด
อ้าว
เดี๋ยวนะ
ก็ได้ครู
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะไอ้อย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหม
เกณฑ์เห็น
เห็นครู
อ่ะอ่ะนี่
แล้ว
อ่ะอ่า
แต่แต่เริ่มใหม่แล้ว
อืม เย็นเย็น
วันนี้คนเข้ามาเยอะจังเลย
เออนิวเข้ามาเยอะ
ครูเปิดพัดลมนั่งหน้าพัดลมเลยเนี่ยรอ
เสียงใครวะคล้ายๆเหมือนเพื่อนรักตาเลย
เสียงใคร <laughs> อ่ะเห็นป่ะเขาบอกว่ามันจะเกิดใน อากาศที่แห้งเขาก็เลยมานั่งอยู่ในห้องแอร์นะจ๊ะ อ่ะการทดลองแรก นี่เอาลูกโป่งมา เห็นไหมลูก มีลูกโป่งมา
แล้วก็ถูหัวตัวเองสามครั้ง ไม่เกิด
เปิดไหนกันก็เลย
ทำไมดิ
อ่ะนะเขาจะถู
โมโห
นะคะ อ่ะเอาเขาเป่ากัน อ่ะถูไอเอามาถูกับผม อ่ะถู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 ไป
ครับถูก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะเอาไป โฟม
แล้วก็เจาะลูกโป่งครู
กระดาษ ลูกโป่งก็จะแตกเลยลูกทั้งนั้นอ่ะ
สั่นนะ
เขาเอาลูกโป่งถูกับผมนะคะ ถูเยอะๆเยอะๆแล้วมาเจอกันเห็นปะนี่ติด ผมชี้ เออ เนี่ย
โอ้ชี้นิดเดียวเองครู
เออผมผมน้องถักเปียอยู่ไงลูก มันก็เลยชี้นิดเดียวนะคะ
หวัง
อ่ะ อันนี้เห็นปะนี่นี่นี่
อุ้ย
พอเกิดประจุเสร็จแล้ว
ดูกระดาษเลย
เห็นปะกระดาษลอยขึ้นมานะคะ มันดูด เนี่ย มันจะขึ้นแบบเนี้ยนะคะแต่ต้องเป็นกระดาษที่น้ำหนักเบานะ
มิมายากล
ไม่ใช่หนูเอามาทั้งแผ่นแบบเนี้ย แล้วหนูก็ไปจี้อ่ะ ยังไงก็ไม่ดูดไม่ขึ้นนะลูก เพราะมันหนัก
ต้องตัดใช่ไหมครู
เออ ต้องเบาๆหรือเบาๆหรือชิ้นเล็กๆอ่ะ ฉีกฉีกฉีกมัน
ตุก กระตุกมากเลยอะกระตุกกระตุก
กระตุกเหรอ
มากเลยครู
ต้องลอง
เหรอ อ่ะอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ
ผมไม่กระตุก
อันเนี้ยที่เขาให้ดูดูดนะคะ นี่กับอีกการทดลองหนึ่งเขาเอาท่อแป๊บอะค่ะ มาถูกับผ้า เห็นปะเด็กกำลังถูอยู่ ถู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 อ่ะเนี่ย แล้วเอาท่อแป๊บมาดูดกับกระดาษ มันก็จะดูดติดขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันนะลูกนะ เออ เนี่ย ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ นี่ติดแล้ว เออ นี่ก็ได้ อันนี้ อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ ถูเสร็จแล้วให้มันดูด ดูดเสร็จแล้วไอ้เนี่ยค่ะ ขวดอะกิ้งตาม เพราะมันดูดติด โดยที่เราไม่ต้องออกแรงอะไรเลย แบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ อ่า
รู้นี้ถ้าขี้เกียจก็ใช้ดูดแทน
เออเนี่ยแหละ ถูถูถูมันนะคะถูถูมันแล้วมันพอเกิดประจุปุ๊บไอ้ขวดอะที่มันเป็นประจุอะมันดูดกันไงพอมันดูดปุ๊บเราดึงท่อแป๊บเคลื่อนไปมันก็จะดูดตามไป ประมาณนี้เนาะนะคะ อ่า ประมาณนี้เดี๋ยวครูหยุดแชร์ก่อน จะได้ไม่เห็นหน้ากัน โอเค ยังอยู่กันครบค่ะ ได้ไหมลูกประมาณนี้ ถ้าใครสนใจหนูลองเอาไปทำที่บ้านก็ได้ ซื้อลูกโป่งมา ถูผมไปดูที่ผมจะชี้ขึ้นไหมนะคะ หรือลองปิดทีวีพอปิดใหม่ๆปุ๊บลองหนูลองเอาขนแขนนะไปจิ้มไปไปไปแนบนะ
โอ้โห
แล้วมันจะเกิดขึ้นมานะคะ เออหรือเวลาหนึ่งทีหนึ่งเอาคุยกันได้ค่ะ คุยกันได้เลยค่ะ ถามสัตว์ทุกดิบได้ลูก
ยังคุยอะไรคุยเถอะ
คุณมานายกเลิกคำสาปคุณควรค่ะ
เฮ้ยหวัดดีป้าเพื่อนเลิฟ
ยกเลิกค่ะ